แม่ครับแชมพูหมด มันเป็นไปได้ยังไงครับ แม่ผมจะรวยแล้ว แม่ผมรวยแล้ว พ่อมึงลูกเราอาการหนักแล้ว
นี่แกชอบผู้ชายเหรอ
เปล่านะครับแม่ทำไมเหรอครับ
ก็แม่เห็นคนส่งหนังโป๊ผู้ชายมาเต็มเลยเนี่ย
แม่นั่นโทรศัพท์พ่อ
แม่ครับซื้อ iPhone 12 ให้โมหน่อยได้ไหมครับโทรศัพท์ของโมมันเก่าแล้วอะครับแล้วเพื่อนๆที่โรงเรียนเขาก็ใช้ iPhone 12 กันทุกคนด้วยอะครับ
โทรศัพท์เครื่องเก่ามันก็ใช้ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ จะไปซื้อใหม่มันทำไม เครื่องละตั้ง3-4 หมื่นเนี่ยแม่ก็แบ่งเงินตรงนี้แหละไว้เป็นค่าเลี้ยงดูแกนั่นแหละ เอาไปซื้อของอะไรให้มันมีประโยชน์หน่อย โตแล้ว ไว้เองหาเงินได้เมื่อไหร่แล้วเองค่อยซื้อ ดูของพ่อกับแม่ยังเป็นเครื่องเก่าอยู่เลย มันก็ยังใช้ได้
แม่ไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ไอ้เรื่องโทรศัพท์มันนะลูก แม่ลองคิดดูแล้ว มันไม่จำเป็นหรอกลูกเอ้ย
กลับมาแล้วครับ
อะไรที่ประหยัดได้ก็ช่วยๆกันหน่อยนะ เงินทองก็ไม่ค่อยจะมี
ไม่ซื้อแล้วครับแม่